โอเคระหว่างที่หนึ่งศูนย์เก้ากรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่กำลังมานะครับตอนนี้เนี่ยการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยมีการปรับแผนฮะจากเดิมทีเนี่ยรถนอนเนี่ยที่หนึ่งศูนย์เก้าพ่วงมาทุกพ่วงมาทุกวันเนี่ยอยู่ข้างหน้าใช่ไหมฮะกลับกลายไปว่าจะไปอยู่ข้างหลังแทนนะครับ แต่ถ้าสายใต้อะอย่างหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสองเนี่ยเขาพ่วงข้างหลังอยู่แล้วพอขากลับก็พ่วงหน้าอยู่แล้วนะครับรถด่วนก็เช่นกันนะครับรถด่วนเนี่ยรถนอนพ่วงข้างหลังอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นด่วนพิเศษเนี่ยรถนอนจะพ่วงทั้งข้างหน้าและข้างหลัง นะครับนี่คือความต่างนะครับ ก็มีการปรับแผนใหม่ทั้งหมดนะครับอย่างสมมติว่าหนึ่งหกเก้าเนี่ยตอนแรกก็พ่วงอยู่ข้างหน้าใช่ไหมฮะก็ไปอยู่ข้างหลังแทนและขากลับก็พ่วงข้างหน้า เหมือนกันหนึ่งศูนย์เก้าเนี่ย พ่วงมาแค่ตอนเป็นหนึ่งศูนย์เก้านะครับรถนอนเนี่ยจะเอาไปใส่ด่วนห้าสองต่อนะครับด่วนห้าสองเนี่ยตอนเป็นด่วนห้าหนึ่งใช่ไหมมีอยู่สองคันพอเอา ตู้นอนของหนึ่งศูนย์เก้าไปใส่เนี่ยก็จะเป็นสี่คันเห็นไหมนี่คือความต่างกันนะฮะหนึ่งศูนย์เก้าก็กำลังเร่งเครื่องมา วันนี้ถือว่ามาก่อนรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่ง ที่เสียเวลามาหนึ่งร้อยสิบกว่านาที ก็คือประมาณตอนนี้นะ สองหนึ่งหนึ่งน่าจะน่าจะเพิ่งออกจากนครสวรรค์มาด้วยซ้ำ อุ้ยเสียงหวีมันเย้ายวนใจ หวานเหลือเกินพี่ฮิของเรานี่เอง นะฮะ ก็ถ้ายืนอยู่ตรงเนี้ยอยู่ห่างเส้นสีเหลืองได้ไม่เกินหนึ่งหรือสองเซนเนี่ยต้องเป็นคนชำนาญนะครับ ผมชำนาญแล้วเสื้อมันอาจปลิวบ้างในบางทีไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมชินกับการยืนตรงนี้แล้วโอเคมาแล้วฮะหนึ่งศูนย์เก้า วันนี้ไม่ใช่เที่ยวสุดท้ายฮะ ไม่ใช่เที่ยวสุดท้ายของวันที่จอดชุมแสงกลับกลายเป็นรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งซะเอง โอเคฮิตาชิหมายเลขอะไรฮะ มีตั๋วเตรียมตัวนะครับ ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งสองนะครับเห็นไหม ตอนแรกรถนอนอยู่ข้างหน้านะครับแล้วเขาเอาไปอยู่ข้างหลังอ่า
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารมีความประสงค์สถานีชุมแสง
เห็นไหม มีการปรับใหม่ทั้งหมดนะครับ
โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำโดยสารต่อรถถูกต้องไหมครับ
โอเค
การเปิดเที่ยวในชานชาลาที่หนึ่งจากรถเร็วเที่ยวตู้ที่หนึ่งศูนย์เก้า
ตอนแรกเนี่ย รถนอนอ่ะอยู่ข้างหน้านะครับ แต่ไปมาอยู่ข้างหลัง
จากประเทศสถานีจากกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีเชียงใหม่
เห็นไหม มันจะได้เท่าเทียมกันนะครับอ่า
มีโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของสัมภาระของท่านนำขึ้นรถให้เป็นเรียบร้อยครับ
โอเคนี่ก็เป็นรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้านะฮะ ที่แซงรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งมาเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เห็นไหมตอนนี้มีการสลับสับเปลี่ยนนะครับตอนแรกเนี่ยตู้นอนอ่ะอยู่ข้างหน้า
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจากส่งผู้โดยสาร
แล้วก็ พอมาวันนี้เป็นวันแรกนะครับวันแรกนะ
สถานีบางปูนาค สะพานหินวิจิตรเป็นนี้ต่อไปตลอดครับ
อ่ารถมอเตอร์ไซค์ลงหนึ่งคันนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้สองหนึ่งหนึ่งออกจากนครสวรรค์มาหรือยังแต่น่าจะออกมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้หนึ่งศูนย์เก้าก็ไปแซงรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งมาด้วย นะครับอุ้ย วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะฮะที่หนึ่งศูนย์เก้าพ่วงรถนอนไว้ท้าย หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์แปดเนี่ยเขาพ่วงไว้ข้างหน้าข้างหลังอยู่แล้วเพราะว่าตอนเป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดใช่ไหม นะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดเนี่ยพ่วงไว้ข้างหลังอยู่แล้วพอกลับเป็นหนึ่งศูนย์แปดปั๊บก็จะมาพ่วงข้างหน้าเห็นไหมฮะรถเร็วทุกขบวนจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ หนึ่งศูนย์เก้าก็จะพ่วงมาแค่เฉพาะตอนไปตอนกลับไม่มีนะครับรถนอนที่อยู่สองคันท้ายเนี่ยจะเอาไปใส่ด่วนห้าสองต่อนะครับจากสองคันก็เป็นสี่คันนะครับ จากตอนแรกเนี่ยที่ว่า ด่วนห้าหนึ่งเนี่ยมีแค่สองตู้ถูกไหมครับแต่พอเอาของหนึ่งศูนย์เก้าเนี่ยรถนอนสองตู้ไปใส่นะครับก็เป็นสี่ตู้นะครับไม่มีรถนอนชั้นหนึ่งฮะเขาเรียกว่าเขาถึงเรียกไงว่ารถด่วนธรรมดานะครับเพราะว่ามีรถนอนชั้นหนึ่งนั่นเองนั่นเองมีครบทุกชั้นนะครับไม่มีชั้นหนึ่งแค่นั้นเองโอเครอผู้โดยสารตีตั๋วนะครับนะ ก็รถก็เสียเวลามาเยอะเหมือนกันนะฮะ เห็นไหมรถนอนอยู่ข้างหลังนะฮะสองคัน นะฮะ โอเคขึ้นได้อ๋อ รู้สึกว่าจะมีคนตีตั๋วอีกนะครับ ขึ้นรถก่อนได้เลยนะฮะ โอเค ถือว่าพอขอรอมีน้ำใจนะครับรอผู้โดยสารที่ตีตั๋ว นะครับ โอเค โอเคฮะโอเค วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกนะครับที่หนึ่งศูนย์เก้า พ่วงรถนอนไว้ท้ายเพราะว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนแผนใหม่ทั้งหมด นะครับ ตอนแรกเนี่ยรถนอนเนี่ยอยู่ข้างหน้าพอตอนวันนี้วันแรกเนี่ยไปอยู่ข้างหลัง นะฮะเดี๋ยวรอเดี๋ยวดูได้เลยนะครับถ้าไม่เชื่อ เราเหลืออีกขบวนเดียวฮะคือสองหนึ่งหนึ่งที่เราจะปิดท้ายในค่ำคืนนี้ อ่า ค่อยๆออกไปอย่างช้าๆค่อยๆออกไปอย่างช้าๆนะฮะ อ่าโอเค โอเคไปอย่างสวยงามฮะหนึ่งศูนย์เก้า ไม่ใช่เที่ยวสุดท้ายฮะเป็นรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งซะเอง นี่นะฮะเสียงรถนอน เห็นไหม อ่า มีการพ่วงท้ายนะครับปรับเปลี่ยน อ่า เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวอัดคลิปบอกอีกทีนึงนะครับโอเคเห็นไหมรถนอนอยู่ข้างหลังก็ดีเหมือนกันนะดีเหมือนกันนี่ครั้งแรกของหนึ่งศูนย์เก้าบายอุ้ยกล้องเบอร์ กล้องเบอร์ขออภัยเอาใหม่บาย